ยินดีด้วยนะโยก
ขอบใจมากนะต้นข้าว
ตามสบายนะลูก
ค่ะคุณแม่
คุณป้าคะ
ออม
คุณป้าทำแบบนี้ได้ยังไงคะ เอาแฟนหนู ไปแต่งงานกับลูกสาวตัวเอง หน้าไม่อาย
แกน่ะสิหน้าไม่อาย ผู้ชายเขาไม่ได้รักแกยังจะบังคับให้เขาแต่งงานด้วยอีก ลูกวอเขารักกับลูกหยกของฉันต่างหาก ลูกวอเขาเป็นถึงผู้จัดการของโรงแรมแห่งนี้ แล้วลูกหยกก็ไม่ได้แย่งแฟนแกต่างหากที่มารักลูกสาวฉันเอง ส่วนแก ก็ไปหาผู้ชายคนอื่นแต่งก็แล้วกัน
ได้
อะไรเนี่ยคุณ เฮ้ยคุณจะพาผมไปไหน ปล่อยผม
หนูจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
คุณแม่คะ ยายออมคว้ารปภมาเป็นเจ้าบ่าว เพื่อจะให้คุณแม่ขายขี้หน้าแน่เลยค่ะ
นี่แกคิดจะทำอะไรของแก แค่เจ้าบ่าวเขาไม่เอา แกถึงต้องทำขนาดนี้เชียวเหรอตาต่ำจริงๆ
ไป
คุณโอเคไหม
ฉันคบกับแฟนคนนี้มานานมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะทำกับฉันแบบนี้ และไม่คิดเลย ว่าป้าแท้ๆจะทำกับฉันได้ลงคอ ป้าที่เอาลูกสาวแท้ๆของตัวเองมาแทนที่ฉันเนี่ยนะ เออ คุณ ยินดีจะแต่งงานกับฉันไหม ถ้าฉัน จะแต่งงานกับคุณจริง
คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณพูดอะไรออกมา
ๆรู้สิ คุณตกลงไหมล่ะ
ได้สิ
แต่ฉันขอดูใจกับคุณไปก่อนนะ
อืม
คุณแม่กำลังพาหยกมาที่โรงแรมเหรอครับ
ใช่ แม่ว่าจะให้ฝากหนูหยกเข้าทำงานที่โรงแรมนี้ด้วย
อืม
ได้ไหมลูก
ถ้าตอนนี้ก็ได้เลยครับคุณแม่ท่านประธานคนเก่าไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยากให้ท่านประธานคนใหม่มาเจอว่าผมใช้เส้นให้หยกครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับคุณแม่ สวัสดีครับ ครับ
ต้มจืดร้านนี้อร่อยนะเนี่ย
ร้านนี้ร้านโปรดผมเลย กินเยอะเลยนะ
เอ๊ะ นั่นมันยายออมนี่คะคุณแม่
นั่นน่ะสิลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นึกว่าใคร ที่แท้ก็หลานนอกคอกกับรปภ.นี่เอง
คุณป้า
โถโถโถ น่าสงสาร ทำใจหน่อยนะ อยากเลือกรปภ.มาเป็นแฟนเอง ก็ต้องทนกินอาหารบ้านๆแบบนี้แหละ
ทำไม ก็อร่อยดีออก ไม่เชื่อก็ลองชิมสิ
อี อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันกินอาหารแบบนี้ไม่ลงหรอกแหวะ ฉันรู้นะ ว่าเธอเสียหน้าขนาดไหน ที่โดนพี่วอทิ้งแล้วมันเลือกฉันแทน แต่ก็นะ วาสนาเธอคงได้แค่รปภ.นี่แหละ เหมาะสมดีแล้ว
ถึงเขาจะเป็นแค่รปภ.แต่เขาก็จิตใจสูงกว่าคนที่มีตำแหน่งสูง แต่จิตใจ
หน่อย นี่แกคิดจะว่าพี่วอของฉันเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันได้งานที่นี่ โดยไม่ต้องเสียแรงสัมภาษณ์งาน ก็เพราะ ฉันใช้เส้นสายของพี่วอยังไงล่ะ
ไปกันเถอะลูก เข้าไปในโรงแรมดีกว่า อย่ามัวมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะคุณแม่ เชิญกินอาหารที่สุดแสนอร่อยของเธอไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนครับ ต้องแลกบัตรก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่แลกบัตรก็ผ่านไปไม่ได้นะครับ
นี่แกกล้ามากนะที่มาขวางทางฉันกับแม่ เดี๋ยวแกก็รู้ว่าแกจะโดนอะไร ฮัลโหลพี่วอ ช่วยลงมาจัดการรปภให้หยกทีค่ะ มันไม่ยอมให้หยกกับคุณแม่เข้าไป ค่ะ
ยายออม แกทำให้ตระกูลฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง ไปคว้ารปภมาเป็นแฟนยังไม่พอ แกยังให้มันมากำแหงใส่ฉันอีกเหรอ นางหลานเนรคุณ
เกิดอะไรขึ้นโยก
ก็ยายออมกับแฟนใหม่มันนะสิคะบังอาจมาขวางหยกไม่ให้ขึ้นไปหาพี่วอค่ะ
นี่แกกล้าดียังไงมาขัดคำสั่งแฟนฉัน ทำไมเวลาฉันพูดไม่เงยหน้ามาคุยกับฉันฮะ ฉันถามแล้วทำไมไม่ตอบฮะ
พี่วอ เป็นอะไรคะ
ท่านประธาน
ฮะ ท่านประธาน
ทำไมท่าน ถึงมาเป็นรปภ.ล่ะครับ
ผมปลอมตัวมา เพื่อมาดูว่าพนักงานที่นี่เป็นยังไง แต่กลับต้องมาเจอคนนิสัยไม่ดี ใช้เส้นสายในการทำงาน แถมยังกล้าทำกับหลานสาวตัวเองแบบนี้อีก
ผมขอโทษครับผมอธิบายได้ครับท่านประธาน
ผมไม่ต้องการคำอธิบาย ผม ไล่คุณออก
พี่วอทำอะไรสักอย่างสิ
ทำยังไงได้แล้วโดนไล่ออกอยู่ไม่เห็นยังไงโอ้ย
อะไรเนี่ยโอ้ยพี่วอ
ยกรอแม่ด้วยสิ
คุณหลอกฉัน
ผมไม่ได้หลอก
หลอก
ผมไม่ได้หลอกจริงๆผมแค่ไม่มีโอกาสได้บอก แต่ต่อไปนี้ผมสัญญานะผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี
พูดแล้วนะ
อืม
อดอยากปากแห้ง ข้าวสักเม็ดไม่เคยตกถึงท้องแกเลยหรือไงฮะ
เรียนกศนเป็นหมอ เส้นทางเป้าหมายมันยากเกินฝันไปนะ
เนี่ยเหรองานที่เขาให้ทำมันต่างอะไรกับงานเก่าที่เราทำอยู่
จากคนงานก่อสร้างขยับมาเป็นแม่บ้านไม่ดีเหรอ
Lovely Family TV
จ้าลูก แค่นี้ก่อนนะคนงานมากันแล้ว จ้า
กับข้าวตักเองได้เลยไหมครับ
ลุง
อดอยากปากแห้ง ข้าวสักเม็ดไม่เคยตกถึงท้องแกเลยหรือไงฮะ
ขอโทษครับ
เอาเข้ามาใกล้ๆ
ครับ ทำไมได้แค่นี้ล่ะครับ
ก็แค่นี้แหละฉันต้องเก็บกับข้าวไว้ให้สาขารังสิตด้วย
ใช้งบรวมเหรอครับ
เออ เรื่องมากนะ ฉันไม่ได้กลัวแกหรอกนะแต่ฉันไม่อยากทำเดี๋ยวจะหาว่า Lovely Family ใช้แต่ความรุนแรง ฉันใช้งบสาขาลำลูกกาสาขาเดียวส่วนสาขารังสิต
ก็เก็บเข้ากระเป๋าหนูบีม ลูกสาวของฉัน
วอแหว
ตะเอ๋ไม่โดน ผมรู้ทันนะครับผู้จัดการ
งั้นแกไม่ต้องกิน
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาไข่หรือเปล่า
เอาครับ
เอาถาดเข้ามาใกล้ๆมองอะไร รีบกินแล้วรีบไปทำงาน ฮัลโหลบีมได้ ให้คนงานมาเอากับข้าวได้เลย แต่อย่าตักกับข้าวให้เยอะนะ เย็นนี้เราจะได้ไม่ต้องซื้อกับข้าวกินกันลูก จ้าลูก เอาถาดมาเดี๋ยวฉันตักไข่ให้
เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
อะไรของแก ไอ้หมอแว
สาขานี้เขาเริ่มประหยัดงบแบบนี้นานหรือยังลูก
อาทิตย์ที่แล้วก่อนลุงจะมา2 วันครับพอดีลูกสาวผู้จัดการเขาออกรถใหม่เขาก็เลยโกงค่าอาหารเรา
มาเลยพี่แบ๊ก ลุงนั่งด้วยคนนะ
อ่ะสิลูก
มานั่งตักเราก็ได้นะออมตักเราว่าง
แม่
ทะลึ่ง
ขอโทษครับพี่ของแฟน
นี่วอ
จ๋า
เดี๋ยวพี่ชายฉันเขาก็เข้าใจผิดหรอก
ก็ดีนะสิจ๋า
พี่แบ๊กรีบกินข้าวกันเถอะจะได้รีบทำงาน ไหวไหมพี่แบ๊ก
สบาย
ไปเปิดร้านขายอาหารกันไหม
พี่อยากเป็นหมอ
ออมก็อยากเป็นหมอ แต่เป้าหมายมันห่างไกลเหลือเกิน พี่แบ๊ก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เราจะได้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้
รีบกินเถอะออม จะได้รีบไปอ่านหนังสือ พรุ่งนี้มีสอบ
นี่พวกหนูยังเรียนกันอยู่เหรอลูก
ใช่ค่ะ พวกหนูเรียนกศน.ค่ะลุง
ออม เรียนกศน.เป็นหมอเส้นทางเป้าหมายมันยากเกินฝันไปนะ สู้เป็นเมียบิ๊กวอลแวร์ดีกว่า โอกาสอยู่แค่เอื้อมเองน้อง
วอแวร์
ทะลึ่งจริงๆ
แย่ไว้ก่อนเผื่อฟุกนะลุงเนาะ
เออหนู
คะลุงเสิร์ช
จำไว้นะลูก ฝันบางฝันมันต้องพุ่งชนไปก่อนแล้วค่อยตั้งเป้าหมายเพราะบางครั้งถ้าเราตั้งเป้าหมายที่ไกลเกินไป แล้วเราไปไม่ถึง เราจะรู้สึกผิดหวัง กับเส้นทางที่เราคาดหวัง ทั้งที่ความจริงแล้วเราไม่ได้เดินหลงทางเลยลูก
ครับลุง
ค่ะลุง
เฉียบหวานเจี๊ยบ
<laughs> อยากขยับตำแหน่งขึ้นว่างั้นเถอะ
ค่ะ
<laughs> ฉันไม่รับ
ทำไมเหรอคะ หนูเรียนกศนหนูก็ได้วุฒิม.6 มาเหมือนกันนะคะ
แต่ลูกน้องของฉัน จะต้องจบปริญญาตรี ไปใส่ชุดก่อสร้างเหมือนเดิมไป ปีมโทรมาเหรอ เลขาท่านประธาน สวัสดีค่ะคุณวาน ฮะ สำนักงานใหญ่รับผู้สมัครที่ชื่อธนิดาเข้าทำงาน ในตำแหน่งพนักงานทดลองงาน ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออม เป็นไงบ้างได้งานไหม
ระดับนี้แล้วพลาดได้ไง
เย้ พี่ว่าแล้ว พี่อุตส่าห์สละค่าเทอมให้อย่างน้อยน้องสาวคนเก่งของพี่ก็ได้มีโอกาสไต่เต้าได้เป็นหมอ เออพี่ยังไม่รู้เลยว่าเราทำตำแหน่งอะไร เนี่ยเหรองานที่เขาให้ทำ มันต่างอะไรกับงานเก่าที่เราทำอยู่ แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆ
โวยวายอะไร ก็อยากจะขยับตำแหน่ง ฉันก็ขยับให้แล้วไง จากคนงานก่อสร้าง ขยับมาเป็นแม่บ้านไม่ดีเหรอ
แล้วคุณล่ะ เคยคิดบ้างไหม ว่าจะต้องตกงาน
หน่อยนึกว่าใครหายไปตั้งหลายเดือนโผล่มาก็ปากดีเลยนะ คุณวัน สวัสดีค่ะคุณวัน ฮะ เลื่อนตำแหน่งพนักงานที่ชื่อธนิดาให้เป็นผู้จัดการสาขา ค่ะค่ะได้ค่ะแล้วไม่ทราบว่าจะให้เขาไปเป็นผู้จัดการสาขาไหนเหรอคะ อ๋อสาขาลำลูกกา ฮะ ก็สาขานี้นะสิคะ แล้วจุ๋มจะไปอยู่ไหนล่ะคะ ฮะ ไล่ออก ค่ะ ได้ค่ะ จุ๋มรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บีมแม่ตกงานแล้วลูก หนูก็ระวังตัวไว้นะ จ้ะลูก
ตอนนี้หนูรู้แล้วใช่ไหม ว่าที่ฉันพูดหมายถึงอะไร
ค่ะ ตอนนี้เป้าหมายของหนู คือได้ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการสาขา และหนู ขอทำหน้าที่ของเป้าหมายนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ดีมากลูก
บีม ที่สาขาหนูเขารับสมัครคนไหมลูกแม่จะไปสมัคร ฮะ หนูโดนไล่ออก ชะตากรรมของครอบครัวเรา